ธนาคารออมสินจัดพิธีจับรางวัล กิจกรรมส่งเสริมการตลาด กินฟรี บินฟรีช้อปปิ้งฟรีสำหรับบัตรเครดิตธนาคารออมสินอีคอมเมิร์ซครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 และครั้งที่ 4 โดยมีนายพัชรพงศ์อนนท์สิริพร ผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินเป็นประธานในพิธีจับรางวัล พร้อมด้วยผู้บริหารธนาคาร ร่วมเป็นกรรมการในการจับรางวัลให้แก่ผู้โชคดี ครั้งละ 250 รางวัล รวมทั้งสิ้น 750 รางวัล และมีผู้ทรงคุณวุฒิ 3 ท่านร่วมเป็นสักขีพยาน โดยรางวัลของแต่ละครั้งได้แก่ รางวัลที่ 1 Air Asia Big Point มูลค่า 1,000 บาท 50 รางวัล รางวัลที่ 2 บัตรกำนัล MK Restaurant มูลค่า 500 บาท 100 รางวัล รางวัลที่ 3 โค้ดส่วนลด Lazada มูลค่า 500 บาท 100 รางวัล กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึง 31 ธันวาคม 2563 โดยยอดใช้จ่ายผ่านบัตรทุก 500 บาท จะได้รับ 1 สิทธิ์ในการลุ้นรางวัลพิเศษ ตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่เว็บไซต์ www.gsb.or.th ธนาคารออมสิน เติบโต ยั่งยืน ตอบแทนคืนสู่สังคม